สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับผมน้าต่องคนเมือง Channel นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดตะโกนะครับผมหรือวัดหลวงพ่อรวยนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับผมวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามากราบ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือสังขารที่ ที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อนะครับผม อันนี้ก็จะชมตัวนี้คือตรงนี้จะเป็น ภายในมหาธาตุเจดีย์ มงคลสิทธิ ธาจารย์นะครับ จะเป็นที่เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับผมนี่ผมก็จะพาดู ประติมากรรมนะภาพวาดนะครับผม ที่ บ่งบอกพื้นที่ของวัดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้ก็จะถ่าย ด้านสรีระของสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะดูถ่ายภายในรอบๆให้ดูนะครับในเจดีย์นี้นะครับผม ก็ จะมีภาพวาดนะครับผม ที่ข้างผนังแล้วก็รูป รูปเหมือนครับของหลวงพ่อนะครับผมตรงเจดีย์ตรงนี้นะครับผม เราพามาชมนะครับตอนนี้วันวันนี้ที่ผมมาจะเป็นบรรยากาศที่ทางวัดเขาจัดงานนะครับผมมีงานเอ่อชื่อวัดเนาะ ก็จะมี สอยดาวนะครับที่เจาะจงเราก็จะมีสอยดาวที่จะดูใน TikTok หรือว่าใน ทุกๆแต่ละ หลายช่องที่เขาเอาลงนะครับอันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้นะครับ ขอพรนะครับหลวงพ่อนะครับผม อันนี้ก็อยู่ตอนนี้ก็บรรยากาศในเจดีย์เนาะผมก็จะเดินดูถ่ายถ่ายรอบๆไปให้ดูให้ชมกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะครับก็ลองมาสัมผัสดูนะครับผมมาเยี่ยมมาชมนะครับมีจุดสวยๆอ่า อ่าหลายๆจุดเลยนะครับผมเพราะว่าทางวัดก็มีบางบางจุดที่กำลัง ขยายปรับปรุงพื้นที่นะครับผม ประตูฝั่งนี้นี่ก็บานประตูฝั่งนู้นนะครับผมเห็นไหมฮะ
เออ
อันนี้ก็ด้านในนะครับไปอันนี้ผมก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับ
กลายมาเป็นมิตรทำธุรกิจมีชื่อเสียงก็จะกลับเฮงจะกลับรวย
ตอนนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะพอดีผมมาช่วงเช้าฝนตกหน่อยนะครับผม
อยู่ที่ไหนก็จะรวยบุญก็จะได้ช่วยให้โชคดี
มันก็เลยจะ อากาศจะเย็นๆร่มรื่นจะ
ดวงงามดวงไม่ดีบุญนี้ก็จะช่วยเรานะ
ทางเดินก็จะแฉะๆหน่อยอันนี้คือภายนอกของเจดีย์นะครับผม
ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังทยอยกันมา
ที่เราเข้าไปกราบสรีระสังขารของพ่อรวยเมื่อกี้นะครับผม
ได้เวลาแล้วนะได้เลิกงามยามดี ดังนั้นคุณโยมนะมาแล้วก็อย่าให้เสียโอกาสที่มาอย่าให้เสียเวลาที่
อันนี้ก็จะมีหลายจุดนะครับให้มีไปกราบไหว้นะครับ
อย่าให้เสียเลิกงามยามดีที่ได้กำหนดไว้นะโยมนะ
หลายจุดมากเลยแต่ว่าวันนี้ผมก็ มาจะ อันนี้ผมจะไปพาไปดูที่อันนี้คือจุดเริ่มต้นทางด้านขวามือนะฮะ
ถือว่าเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่นะเป็นมหาบุญมหากุศลเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่
จุดเริ่มต้นอันนี้คือ อ่าประชาชนที่เข้ามาเขาจะมารอสอยดาวนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ
อ่า มั่งคั่งร่ำรวยจะโยมสุขภาพแข็งแรงนะทั่วกัน
อันนี้คือจุด หัวแถวนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะเดินถ่ายตอนนี้ผมก็จะไปต่อแถวต่อคิวนะครับเพื่อจะ
อาสาธุโอมีเอ็มร้อยมาแต่เช้าเลยวันนี้นะ
รอสอยดาวนะครับผม
เห็นว่านะคุณโยมรัฐธรรมนูญก็ได้มาเป็นโฆษกตลอดหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
ไป นี่คือหัวแถวนะครับโมงแล้วอ่ะ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูท้ายแถวนะครับผม
เห็นบอกว่าเสียงแหบเสียงแห้งนะเออ
เดี๋ยว
ไหนก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะเออเวลาเออ
อันนี้ เริ่มต้นผมก็ไปกราบไหว้ทางหลวงพ่อ
เรามีความสามารถสิ่งใดที่เราสามารถที่จะ
พุทธรูปแล้วก็ในอุโบสถเข้าไปกราบไหว้ขอพรมาเรียบร้อยนะครับ
ทำได้นะ
เสร็จสับอันนี้เราก็
เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกอย่างนะทำทุกอย่างสำคัญหมด
จุดเป้าหมายเราก็คือนี่เลยครับ รอสอยดาวนะครับมาลุ้น
นะทุกอย่างที่มีความหมายหมดมีคุณค่าหมดนะ
เลทมาลุ้นแหวนมาลุ้นข้อมือนะครับผม
เออเพราะว่าแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของแต่ละคนไป
หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้เราก็
นะมีความหมายมีความสำคัญดังนั้น
มา เข้ามาดูบรรยากาศกันครับนี่อันนี้คือช่วงเช้านะครับ
อาดังนั้นสาธุชนทั้งหลายนะแสวงบุญแสวงโชคแสวงลาภนะก็
อันนี้ผมมาประมาณแปดโมงครึ่งนะ ดูนะครับผู้ชมครับแปดโมงครึ่งนะครับผม
มาถึงแล้วอันดับแรกนะคุณโยมนะ
แถวยาวขนาดนี้แล้วนะครับ ดูดิครับ โอ้โห
มีแต่ จะมีอานิสงส์ส่งผลให้ทำอะไรก็จะสำเร็จสมดังประนงหมายอย่างโน้นนี้ก็ทำบุญนะว่าเราทำด้วยไม่ได้หรอกคุณโยมอ่ย่ายอมเสียเปรียบเด็ดขาดนะบอกไว้ก่อนโยม
เห็นไหม อืม วันนี้ก็วันนี้ก็ไม่ร้อนนะวันนี้คือ เอ อ จะ
นะสร้างบุญอย่ายอมกันยอมกันไม่ได้คุณโยมทำเลยเออเธอทำได้ฉันก็ทำได้
จะดีหน่อยเพราะว่าฝน ฝนไม่ตกเออฝนตกตอนเช้าฝนตกตอนเช้านะครับบรรยากาศก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
เขาเปิดเราอย่าเปิดเองเด้อโยมเด้อนะเจ้าหน้าที่เขาเปิดให้นะ
อันนี้คือบรรยากาศที่
เออจะได้ช่วยกันลุ้นนะ
อ่าสาธุชนประชาชนทั้งหลายนะครับที่มารอร่วมทำบุญกับวัดนะครับเพื่อสอยดาวนะครับ
เออเราเปิดเองก็ได้ลุ้นนะคุณโยมเสี่ยงโชคหมดสิทธิ์เลยนะคุณโยมเป็นกองทัพเลยนะ
ผม อันนี้ก็บรรยากาศนะครับ
อ่าดังนั้นคุณโยมนะ
ผมนี่ถ่ายให้ดูนะครับ
ถือไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มาช่วงเช้านะครับ
ไม่เกินสองว่างั้นโยมนะเห็นว่าคนหนึ่งไม่เกินสองหรือยังไง
ยืนรอ นานมากนะผมยืนรอแบบ
ก็แล้วแต่นะคุณโยมนะแต่คณะกรรมการก็แล้วกัน
ยาวอะครับผมก็ประมาณ จับฉลากอีกทีก็สิบโมงอะฮะยืนรอประมาณชั่วโมงกว่านะครับผม
เออกรรมการก็แล้วกันว่าเท่าไหร่ก็ ว่าไป แล้วก็อย่าลืมมาติดพระป่าลอยฟ้ากันด้วยนะโยมจ๋า
อืมเพื่อจะได้สอยดาวนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ
ติดพระป่าลอยฟ้ากันด้วยเด้
น่าจะเป็นวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
อ
ถ้าเกิดอ่าท่านผู้ชมหรือว่าใครเข้ามาดูนะวันนี้นะ
รายวันก็ติดรายวันก็ต่อนะเราบอกแล้วไม่ได้ต่อก็ได้ติดชีวิตมันก็จะมีแต่ขาดทุนนะ
เขา วันนี้วันที่
เออเออเอาไปแสดงด้วยจ้ะ
อืม ดูนิดเลย
อ่านะคุณโยมนะมามาร่วมด้วยช่วยกันนะคุณโยมรีบมาเลยจ้ะ
วันที่หก น่าจะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับวันที่หกนะวันนี้ผมเอาคลิปลงก็
มาสร้างบุญสร้างบารมี
อ่าผมไปมาวันเมื่อวันที่ห้านะครับบอกเลยวันที่ห้าผมเพิ่งตัดต่อคลิปแล้วก็เพิ่งเอามาลงนะครับ
นะคุณโยมลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะเลี้ยวซ้าย ใจเย็นๆหน่อยนะโยมนะใจเย็นหน่อยนะโยมเยอะโยมมากันเยอะ
อันนี้ก็ทยอยแล้วนะได้เวลานะครับสิบโมงก็
นะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายปลายงานสุดท้ายปลายบุญนะคุณโยมมากันเยอะๆนะจ๊ะ
เปิดให้สอยดาวได้นะครับผม อ่าตอนนี้ผมมาช่วงท้ายๆแล้วเขาจะกำหนดให้อ่าคนละสองคนละสองใบนะครับ
เออให้มากันเยอะๆนะ ชักชวนกันมาช่วยกันเป็นกระบอกเสียง
อันนี้ผมก็มากับแฟนเนาะคนละสองใบ
เป็นสารถีเป็น เลขสี่บาทออกแล้
แต่เมื่อก่อนเคยที่มารอบแรกชุดแรกก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ
ว จ้า
เพราะว่า
นะครับว่าดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะนะครับเลขสี่บาทออกแล้วจ้า
อ่าบางคนเขาก็โอ้โหเอาเป็นสิบใบ ร้อยใบเหมาเลยครับ เพื่อจะลุ้นลุ้นเลทลุ้นแหวนลุ้นข้อมือนะครับ แล้วก็ลุ้น
ออกแล้วเลขสี่บาทนะโยมนะ
อ่าตัว โอ้หลายอย่างครับรางวัลคือคุ้มครับ
โอ้นี่เลทนี่ถือว่าคุณโยมวัดตะโกนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะ
ถ้าเกิดไม่ได้เลทไม่ได้แหวนก็มาร่วมทำบุญก็ยังไงก็ยังไงก็ได้เหรียญกลับไปนะครับผม
เออเป็นจุดเด่นสำคัญเลยนะถ้าใครมาวัดตะโกไม่ได้เลทกับพ่อไปนี่โอ
ยังไงก็คุ้ม คุ้มกับการรอคอยแล้วก็
้ มาไม่ถึงวัดตะโกใช่โยมจ๋า
การทำบุญของเรานะครับ นี่ผมก็ลองมาเสี่ยง
ดังนั้นคุณโยมนะอ้าวมา
เสี่ยงดวงดูนะครับ
มาเสี่ยงโชคกันเผื่อจะได้คุณโยม
ถือว่าร่วมทำบุญกับวัดนะครับผม
ถ้าได้เพราะเสี่ยงโชคกับเรานี่ถือว่าหลวงพ่อเนี่ยต้องการให้โชคเรา
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวไงก็เดินชมไปเรื่อยนะครับผมก็ขออนุญาตต่อแถวนะยาวๆไปเลยนะครับ
นะโชคดีนะหลวงพ่อดลบันดาลให้ได้โชค ดังนั้นคุณโยมนะก็ให้ไป ไว้ให้ดีนะเออเงินรถดวงเดียวปัญญาร่วมสร้างเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้น เอาตามไปด้วยพยัญชนะปีหกสามนะครับอีกสองผืนนะครับอ่า อ่าพยอมตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะขอให้โชคดีโชคดีนะ ขอให้โชคดีดวงดีโยมเอ้ยนะ เออทำบุญด้วยข้าวข้าวไม่ขาดหม้อทำบุญด้วยทองทองไม่ขาดคอ อ่าทำบุญด้วยเงินเงินไม่ขาดมือทำบุญด้วยแหวนแหวนไม่ขาดนิ้วทำบุญด้วยกำไรกำไรก็จะไม่ขาดข้อมือทำบุญด้วยมือถือก็จะมีมือถือหมุนเวียนเปลี่ยนเครื่องใช้ไม่มีเก่าทำบุญด้วยเงินไม่ขาดกระเป๋าข้าวไม่ขาดหม้อทองไม่ขาดสร้อยนิ้วก้อยไม่ขาดแหวนแขนไม่ขาดนาฬิกาโชคชะตาไม่พาจนคนไม่ดูแคลนแฟนไม่ทอดทิ้งนะโยมนะเออนะรีบมากันจ้าพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์สัญญาหวั่นไหว บุญจึงไม่ติดตามอยู่ร่างกายไม่ทิ้งใครนอกจากวิบากบุญเห็นไหม มีแต่บุญเท่านั้นและจะรวยเลยและจะโยมจะทิ้งบุญนะมีโอกาสสร้างบุญก็สร้างบุญกันเข้าไป นะเจอบุญอย่างนี้เจอผีรักเจอบุญเจอบุญอย่าละเจอพระอย่างนี้นะ เจอผีนี่ไปขอหวยโยมเจอคนรวยให้ทันที ถ้าเจอบุญกันก็มีคณะกรรมการเราน้อยนะก็เอาเท่าที่มีนะ
ครับตอนนี้ก็มาถึงคิวนะครับ ผมมาต่อแถวใกล้จะเข้าไปข้างใน
เออมาสร้างบุญสร้างบารมี
ตรงศาลากลางน้ำแล้วนะครับ ที่จุดที่
อาคุณโยมท่านใดนะที่
เขาจัดให้เรา
นะอยากจะมา
สอยดาวนะครับผม
มาเปลี่ยนอาตมานะเป็นโฆษกก็มาบอกได้นะโยมนะอืมมาบอก
ตอนนี้ก็เข้ามาเตรียม เตรียมเงิน เตรียมตังค์ที่เราจะใช้
อ่าถ้าจะคิดซื้อหวยเนี่ยก็ให้ผีมาบอกเด้อโยมเด้อ
ร่วมทำบุญนะครับผม มาครับ
จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยก็ให้ไข่เป็นแก้วจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยก็ให้กลายเป็นมโนมัย
ลุ้นลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะได้
ถ้าท่านมีทองแดงก็ให้กลายเป็นทองดีทั้งคงเข้า
เรท
เอา
มาดี
จะได้จะ
หนังสือ สิบสองเหรียญ
จะพกดวงมาได้เรทได้แหวนกับเขาบ้างไหมนะครับผมมาต้
ยอดนิยม ออกแล ว
อนนี้เราก็มาชำระ
จ้า
เงินนะครับผมซื้อตั๋วคูปองเพื่อจะไปสอยดาวนะครับผม
ยอดนิยมด้วยนะโยมนะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะโยมโชคดีมีชัย
อันนี้ผมเกิดครั้งแรกนะที่บอกว่าเขากำหนด
เอาตามมาด้วยเลขสี่บาท
ให้คนละสองใบนะคูปองนะครับผม
ธรรมดาออกอีกแล้วจ้าเลขสี่บาทธรรมดารุ่นรวยเก้าเก้า ออกอีกแล้วจ้าตามด้วย
ร้อย
รวยจริง
ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป เริ่มสอยกันแล้วนะครับผม
ออกแล้วจ้า
เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกัน นี่คือใบละร้อย นะครับ นี่นะครับ ให้ดู ชัดๆนี่นะครับ
ออกออกอีกแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล
ไปเลยนะได้แล้วนะครับผมตอนนี้
้
เดี๋ยวไงเรารอ
ว เหรียญคู่อายุวัฒนมงคล
จับรางวัลนะครับผม ตอนนี้เขาปล่อยเป็นชุดเป็นชุดเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้เบียดเสียดกันในศาลากลางน้ำนะครับ
ออกแล้ วจ้า ตามด้วยผ้ายันกฐินปีหกสาม
เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับผมแล้วก็ยืนรอ
นะครับ เอาเลสี่บาทเอาอีกแล้วเลสี่บาท
นะฮะแดดตอนนี้เริ่มก็สิบโมงก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผมกว่าผมจะได้เข้ามาถึงณจุดนี้นะกว่าจะได้สอยนะครับผม
อ่า เลสี่บาทรุ่น
คนเขาหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกับวัดมาสอยดาวเยอะมากนะครับอย่างที่เห็นอยู่เมื่อกี้ต่อแถวยาวเลยนะครับ
รวยเก้าเก้า ออกอีกแล้ ว จ้า
แดดเริ่มแรงแล้วนะครับผม ไป ไปเลยนะครับ ไปครับ เข้าไปครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันเลยนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
อ้าวเลขสี่บาทธรรมดารุ่นรวยเก้าเก้า ออกอีกหนึ่งเส้นแล้วนะจ๊ะเลขสี่บาทธรรมดารุ่นรวยเก้าเก้าออกอีกแล้ว
ปักกิ่งไม้ นี่เลยนะครับ
จ้า
ถึงแล้วก็สอยเลยแรกเลย
โอ้โห
อันนี้น่าจะนานหน่อยนะครับ
รางวัลออกกันมาติดๆออกแต่เช้าออกเยอะแยะมากมายหลายอย่าง นะครับ
ไม่ร่วงนะครับ รอดู ปุ๊บ ปุ๊บ ได้ไหม เกี่ยวได้ไหม อ้าว เกี่ยวได้แล้วนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวรอเข้ามาลุ้นดูข้างในนะครับ อีกหนึ่งอัน ในแดดมันจะ ย้อนแสง ย้อนแสงเลยนะครับ
อ้าวถอยแล้วลงบันได
สอยไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ไปทางด้านซ้ายนะจ๊ะลงบันไดแล้วลงไปทางด้านซ้ายแต่เจ้าหน้าที่เขาตรวจบัตรตรวจตั๋วให้เธอ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าแกะตัวเองนะจ๊ะอย่าแกะตัวเอง
เยอะเลยนะครับผม อันนี้ก็เสียงก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าทางวัดโฆษกวัดเขาก็จะประกาศไปด้วยพูดไปด้วยนะครับก็จะแข่งกันกับผมเนี่ยแหละครับเนาะ
เอาลงไปให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดดูให้ นะครับ ลงไปทางด้านซ้ายมือ นะให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดดูให้นะจ๊ะ
ยังไงก็ขออภัยด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมเลยนะครับยังไงก็ฝากชมไปเรื่อยๆนะครับ
เอาเหรียญคู่อายุวัฒนะมงคล ออกอีกแล้ว จ้าตามมาด้วยเหรียญกระดุม ตามมาด้วยเหรียญ ถุงเงินถุงทองลงยาสีเขียวออกแล้วจ้า
เอาไม้ ไม้ไม้ไม้ ให้ถือไม้ให้หน่อย
อ่าผ้ายันกฐินปีหกสาม ตามไปด้วยรวยจริงออกอีกแล้ว
ครับ <coughs> มาครับผม ตอนนี้เราก็สอยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ได้คนละสองใบนะครับ กับแฟนผมนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะไปให้คณะกรรมการของวัดนะครับ เป็นผู้แกะ กล่องนะครับ เพื่อจะดูของข้างในนะครับว่า เรามี ของเพิ่มหรือว่าได้รับ
อาผ้ายันกฐิน ปีหกสาม
พิเศษหรือว่ามาลุ้นที่ว่าได้เลทหรือแหวนกันนะครับ จะก็จะมีข้อความด้านในกล่องนะครับ จะเป็นอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆเราก็ได้เหรียญอยู่แล้วนะครับผม ได้เหรียญหลวงพ่อรวยอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้ซ้ำได้ซ้ำเหรียญไหมจากสี่อันที่เราได้มานะครับ
เอาเลนออกอีกแล้วจ้าเลนออกอีกแล้วนะ
หรือว่า คนละเหรียญนะครับคนละรุ่นนะครับ เดี๋ยวไงเรามาดูนะครับผม
เลนสี่บาท
อันนี้ก็หลั่งไหลกันเยอะเลยนะครับผม
ลงยา
เห็นไหม <coughs> ก็กำลังต่อแถวกันนะครับผม
ลงยาอะไรเอ่ย
เดี๋ยวไงผมก็จะลุ้นนะ ยืนลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับผมก็
ลงยาฟ้ารุ่นรวยเก้าเก้าออกอีกแล
ตอนนี้ก็แข่งกับ
้วจ้า
โฆษกวัดแล้วกันนะครับ โอ้เสียงก็จะมาเป็นพักๆช่วงๆนะครับผม เห็นไหมก็จะมีอะไรแตกอะไร
เอาออกอีกแล้วจ้าหนังสือสิบสองเหรียญยอดนิยม
ได้ใครได้อะไรเขาก็จะประกาศให้ฟังนะครับ
ออกอีกแล
แต่ตอนผมฟังมาในเรทสี่บาทนี่ไปหลายเส้นแล้วนะ
้วตามไปด้วยรวยจริง
สี่ห้าเส้นแล้วเนาะที่คนได้ไปนะครับผม
นะครับ ผ้ายัน
แล้วก็แหวนก็มีนะครับผมที่ได้ไปหลายคนด้วยนะครับผ้ม
กฐินปีหกสาม ออกแล วจ้า
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ
เอาออกอีกแล้วจ้าออกอีกแล้ว เลขสี่บาทธรรมดารุ่นรวยเก้าเก้า ออกอีกแล้วจ้าเอาอยากได้สองบาทเอามาแลกสองบาทก็ได้
มานะครับมาถึงคิวเราแล้วนะครับ
อ้าวมหาราชสีเขียว
แกะทีเดียวสี่กล่องเลยนะครับผม
ออกแล้ว
นี่นะครับ
จ้า
แล้วก็ให้คูปองตั๋ว
อ่าเดินวนกลับมานึกว่าจะเอาเลทสี่บาทมาแลกสองบาท
แรกไป กับ ตัวนี้นะครับกับ
ที่ไหนได้เป็นทองอีก
ตัวสอยดาวมานะครับเราก็จะฉีกทิ้งเนาะยืนยันว่าเราสอยเรียบร้อยแล้ว นี่ครับสององค์นะฮะสององค์นี้ไม่เหมือนกันนะครับ มา นี่แกะเยอะแล้ว มาองค์สุดท้าย
เอาถุงใส่ไหม
นี่ได้เหรียญนะครับแต่ไม่มี แจ็คพอตนะครับจะ <laughs> ไม่มีเพิ่มเข้ามานะครับนี่นะครับสี่เหรียญนะครับผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าวพ่อยันกฐินหกสามออกอีกแล้ว
ไป อันนี้ก็ สุดท้ายแล้วยังไงผมก็สายแล้วเนาะยังไงก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทางที่อยากมาร่วมทำบุญกับวัดนะครับตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับบางคนที่มาลุ้นสอยดาวเสร็จแล้วก็กราบ ไหว้หลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยขอพรกันเสร็จสับนะครับก็เตรียมตัวบางคนก็ทยอยกลับแล้วนะครับบางคนก็ ทยอยมานะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เวลานะครับผมก็เดี๋ยวก็ทยอยกลับแล้วนะครับผมยังไงรอชมคลิปหน้านะครับว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบายนะครับผมนี่ก็บ๊ายบายเลย บรรยากาศกำลังขึ้นรถนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อ้าวตอนนี้ออกข้างนอกเหรอ?